สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนายเฟรดดี้นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม มายคราฟ ได้ ใช่ต่อจาก ก็คงก็น่าจะไม่ค่อยดูซีรีส์มาเขาผลเท่าไหร่ นะใช่ ไม่เป็นไรงั้นเราไปเล่นอีกก็ได้ ซึ่ง มายคราฟ ในวันนี้ไม่ใช่ มายคราฟ แท้แต่เป็น มายคราฟ แท้ หรือเปล่าแท้แต่แท้ก็เหมือนก็เหมือนแท้แต่มันของปลอมแต่มันก็ คือเอาง่าย ง่าย ง่ายเรียกง่ายๆของแท้เวอร์ชันก๊อปเกรด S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  บวก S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  R U R U R R U R U R R S S S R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  U U R U R R บวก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  S S S U R U R R บวกนั่นแหละ แล้วก็แล้วเอ ประมาณตัว S ประมาณอีกหนึ่งร้อยล้านตัวแล้วก็ตัว คำว่า U R อีกหนึ่งร้อยล้านคำ คำแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยล้าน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 บวก นั่นแหละครับ นั่นคือ มันก๊อปได้ ทั้งวายอัปเดตมันก๊อปไปเลยนะครับถูกไหม แค่เราไปดูที่ เกาะสร้างโลกมันจะมีเขียนว่าเลื่อนไปด้านล่าง หาคำว่า Y อัปเดต หาคำว่าอัปเดตให้เจอถ้าคุณอ่ะอ่านคำว่าอัปเดตเป็น ถ้าคุณอ่านคำว่า Y อัพ Y ไม่เป็นแต่คุณอ่านคำว่าอัปเดตเป็นนั่นแหละ คุณไปกดออนปุ๊บ โอ้สร้างตัดปุ๊บแค่นั้นแหละเกมสยองทันที ทีที่สามารถเสกวาได้ได้ด้วย อาร์ เร จำได้ไหมตอนนี้ยังไม่มีนะ ถ้าผมไปลองเล่นมา แต่ตอนนี้กบมาเร็ว คือมันก๊อปเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า มานั่นแหละ เอาง่ายเอาตรงๆไม่อ้อมค้อม มันเป็นอะไรไม่รู้เกี่ยวกับเครื่องผมเวลาเล่นแล้วแบบ บางทีนะมันจะแบบเข้าปุ๊บหลุดปั๊บ เบ้ นั่นแหละคือแบบ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีกรอบนี้หรือเปล่าถ้าเป็น ผมทุบ คือแบบผมจะเป็นอะไรที่แบบเท่มากเลยโอเคตอนนี้ นี่โอเคโอเคตอนนี้เราขยับได้แล้วโอเค โอเค นะครับผมได้ลงหมด หมดโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอเคผมได้ลงหมด ผมได้ลงหมดเอ่อเบนเทนนะครับ เบนเทนนะครับ ผมได้ลงหมดเป็นเทนมานะครับ แล้วตอนนี้ผมก็สามารถคราฟสิ่งที่เรียกว่าออมนิทริก ในเวลนี้ กด กดโอ้ โอเคอันนี้ใช้ใช้ของเยอะมาก ผมสามารถ grab Omnitrix ได้เร็ว แค่กด กดสวมใส่ครับ เออแต่ว่าสุดแข็งแกร่งมาครอบครองแล้ว ในสุด ในสุดอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก็ได้ตกไปอยู่ในมือฉันแล้วสิ เออ เกตแมทเตอร์ โอ้โอเคตัวนี้ถือว่าดีอยู่ วิ่งเร็วอยู่ แป๊บนึงผมมันจะมีบางตัวที่มัน นี่โอเค ตรงไหนครับชุดเกาะกันครับ ผมปลูกโกโก้ไว้ในบ้าน ใช่ผมปลูกโกโก้ไว้ในบ้าน เกตแมนเทอร์มันมีแค่นี้ ใช้ไม่ได้มีวันหยุดหรอก ถอดไงนะท่านที่ผมจะได้ ต้องกด ต้องกด กดชิปแล้วแล้วกดค้างไม่ใช่ ทำไงอ่ะ ไม่รู้เลยทำไง ฉัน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 เกิดไปที่จะเรียนรู้มัน โอเค โอเคตอนนี้ผมได้ ตอนนี้เราจะไปลงเหมืองกันด้วย Omnitrix อะ เราจะไปลงเหมืองกันด้วย Omnitrix โอ้ยกินเวลาไปสี่นาทีสองนาทีเลยตอนเปิดคลิปนี่บ้าไปแล้ว ทีเลยเดี๋ยวตัดไปตอนลงถ้ำเลย ผมผม พวกท่านผู้ชมครับ คิดว่าผมควรแปลงร่างเป็นตัวอะไรดี อืมผมไม่อืม แปลงร่างเป็นตัวอะไรดีท่านผู้ชม ช่วยช่วยช่วยคิดหน่อย ท่านผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยว่า ผมควรแปลงร่างเป็นตัวอะไรดี ตอนนี้มันแหลก ควรแปลงร่างเป็นตัวอะไรดีท่านผู้ชมบอกผมอย่างเงียบ โอ้ โอ้ย โอ้ย มา มาเลย คิดบานลูกคิดบาน มามี ตาย ไฟนี่ดับไม่ได้ซะด้วย นะ ดับไฟก่อน เป็นไงครับท่านผู้ชม โหดแม่หมดที่ผมลงมาเนี่ย ผมโหดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เผาไหม ไม่หมด ไม่มีสิ่งใดรอดจากฉันไปได้หรอก จงลุกโชนดังเฟรมไคเสือ ว้าว จงลุกโชน เฟรมไคเซอร์ จงลุกโชนด้วยเปลวไฟนี้จะเผาแกให้ เรียเป็นจุนจุนเหมือนกับเท่าทาน อย่า อืมออกไป ออกไปครับ เอา ขัดกล้าโจมตีตีฮิตร้านกันเหรอ จ้า โอ้ยคนแรก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ กล้าโจมตีฮิตบาร์พวกนี้กันเหรอ เจอนี่หน่อยคือพลังแห่งฮิตบราด เยอะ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  ไปเอาไปเอาไปเอาไป ลูกไฟแห่งธรรมธรรมะธรรมโมย โอ้ย หัวไป โอ้ย อะไรเนี่ย เอา นี่ไง ฮึบนี่ไง เป็นไงล่ะ เจอฮิตบราดเข้าไป โอ้ย มีตัวเล็ก มามา มา แต่ผมเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วในการเป็นฮิตบรัด ตอนนี้พลังผมแทบจะไม่ค่อยเหลือละ พลังผมแทบจะไม่ค่อยเหลือแล้วท่านผู้ชม จริงๆแล้วไม่ค่อยเหลือละ โอ้ยซอมบี้ตัวเล็กนี่ นี่ อืมออกไป ถือว่าเป็นบาดแผล ไม่ตาย ฌาปนกิจเรียบร้อย ท่านผู้ชม มาเล่นผม มาเล่นฮิต ผมไม่มี heat blast ก็เป็นได้แค่ แค่กระสอบทรายอะผมอะ พอไม่มี heat blast ผมเป็นได้แค่กระสอบทรายผมบอกเลย <coughs> พอผมไม่มีเอเลี่ยนนะผมเป็นได้แค่กระสอบทรายบอกเลย ผมเป็นได้แค่กระสอบทรายนะผู้ชม ถ้าถ้าพลังงานผมชาร์จเต็มเมื่อไหร่ผมจะกลับมาเป็นนักล่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมต้องหลบก่อน ผมต้องหลบซ่อน โอเค ใกล้ได้เวลาฮีโร่ออกลง ไปเลย แล้วโฟอาร์ม โอ้ มาแล้วลูกรัก ตบทีเดียวตายไหม เอาเว้ย อืมตบทีเดียวตายเหมือนเดิม กระโดดสูงเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยบุโฟอาร์ม แต่ที่ต้องทำก่อนเลยต้องปักไฟแล้ว โอ้ย ท่านผู้ชม ผมต้องปักไฟละ โอ้มันมืดมาก ผมรอแปลงร่างเป็นตัวที่มันมองเห็นอะไรได้ โอเค รอก่อนครับ รอก่อน จบคลิป